ดึงแมสลงหน่อยก็ได้ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนเพจนะครับของเต็นท์สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมนะครับ จากเต็นท์สมยงคาร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเดี๋ยวจะพามาชมรถปิกอัพแต่งซิ่งนะครับแล้วจะมีรถปิกอัพบ้านๆนะครับให้ท่านดูนะครับซึ่งทางเต็นท์ของเรานะครับตอนนี้ตอบโจทย์ลูกค้านะครับนำรถราคาที่ลูกค้าจับต้องเป็นเจ้าของได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเก๋งปิกอัพนะครับหรือว่าจะเป็นรถตู้รถแวนนะครับหรือว่าเราจะเป็น single cab smart cab หรือตัว cab นะครับมีทุกรุ่นทุกราคานะครับท่านต้องการรถแบรนด์ไหนรุ่นไหนนะครับมีกำลังส่งเดือนเท่าไหร่นะครับสามารถ inbox เข้ามาพูดคุยกับเพจบจกสมยงคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาน้องใหม่นะครับตัวนี้เราจะพาน้องใหม่เข้ามาแนะนำตัวคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวกับทางเพจของเต็นท์เราด้วยนะครับน้องชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อบีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดี อืม
ชื่อบีนะคะ เป็นเซลล์น้องใหม่เพิ่งเข้ามาค่ะฝากตัวด้วยนะคะ
อ่า เอาโอเค โอเคเดี๋ยวยังไงฝากน้องไว้ด้วยนะครับอ่าถ้าท่านเข้ามาที่เต็นท์นะครับก็อ่าอยากซื้อรถกับน้องก็สามารถถามหาน้องบีได้นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมรถนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูอ่าโปรโมชั่นดีๆของเดือนนี้นะครับซึ่งเดือนนี้นะครับทางเต็นท์สมยงคาร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับยังมีโปรโมชั่นดีๆให้ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนานถึง สิบสอง เดือนนะครับหรือว่าโปรคืนทุนนะครับซึ่งลูกค้านะครับมาออกรถที่นี่นะครับถ้าท่านไปกู้เงินสถาบันการเงินไหนไม่ได้นะครับมาออกรถที่นี่นะครับท่านสามารถจัดโปรคืนทุนได้นะครับได้มูลค่าถึง หนึ่งแสน บาทเลยนะครับได้รถไปใช้และยังได้เงินกลับไปทำทุนนะครับหรือว่าท่านนะครับอยากได้โปรนะครับขับรถฟรีสามเดือนนะครับทางเต็นท์ของเราก็ยังมีนะครับภายในเดือนนี้นะครับถ้าท่านใดนะครับอยากได้โปรคืนทุนนะครับให้รีบมาภายในเดือนนี้เอ้ยโปรขับฟรีสามเดือนนะครับให้รีบมาในเดือนนี้นะครับ เพราะโปรโมชั่นนี้ไม่รู้ว่าเขาจะต่อสัญญาให้ไหมแต่ก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมากนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาชมรถสวยๆนะครับซึ่งทางเต็นท์ของเรานะครับบอกแล้วว่าทำมาให้ท่านเรียบร้อยนะครับจัดส่งให้ท่านเรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวตัวแรกนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับตัวนี้นะครับเป็น X อ่า Isuzu All New นะครับ X Series นะครับทะเบียนนะครับ สี่หนึ่งห้าศูนย์ นะครับสีขาวคันนี้นะครับซึ่งน้องบียืนอยู่ข้างๆนะครับรถคันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max All New นะครับซึ่งคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับ สองพันสิบสาม นะครับหรือปี ห้าหก นะครับตัวนี้เป็นรุ่น X Series เลยนะครับจากราคาเดิมนะครับทางเต็นท์ของเรานะครับเคาะราคาไว้ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้นะครับเดือนนี้นะครับใครมาทันเดือนนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับเราลดไปเลยนะครับ สี่หมื่น บาทเลยนะครับท่านได้ส่วนลดแน่นอนนะครับ สี่หมื่น บาทนะครับเหลือราคาแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้ลูกค้าที่มีเครดิตนะครับจัดได้ถึงเจ็ดปีนะครับหรือแปดสิบสี่เดือนนะครับส่งก็สบายๆนะครับไม่เกิน แปดพันสองร้อย บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนนะครับต่อภาษีพรบประกันภัยนะครับทางเต็นท์ของเราจัดให้หมดเลยนะครับท่านได้รถดีๆไปใช้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า รถเก๋งใช่ไหมครับเดี๋ยวรอบบ่ายนะครับจะมีเซลล์อีกท่านหนึ่งนะครับพาดูรถเก๋งนะครับรถเก๋งของเรานะครับผ่อนเริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับท่านอยากได้รุ่นไหนแบรนด์ไหนนะครับ inbox ไว้รอเลยนะครับที่เพจบจกสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับท่านได้รถดีคุณภาพดีๆนะครับส่งสบายๆแน่นอนนะครับแค่ท่านทักเข้ามานะครับที่ Facebook นะครับบจกสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับท่านได้รถไปใช้แน่นอนนะครับที่นี่นะครับผ่านทุกคันช่วยดันทุกเคสนะครับเครดิตไม่ช้ำแน่นอนนะครับเพราะทางเซลล์ของท่านนะครับจะเช็คเครดิตให้ก่อนนะครับเราไม่เช็คลูกค้ามั่วซั่วนะครับที่นี่ได้รถใช้แน่นอนนะครับ อ่าเดี๋ยวรอบบ่ายนะครับเดี๋ยวจะให้เซลล์อีกท่านหนึ่งนะครับพาไปดูอ่าเป็นรถเก๋งนะครับท่านอยากดูรุ่นไหนนะครับอ่าเดี๋ยวท่านรบกวน ทักมาไลฟ์สดนะครับรอบบ่ายนะครับเดี๋ยวจะมีประมาณสี่โมงเย็นนะครับจะมีเซลล์อีกท่านหนึ่งนะครับพาดูรถเก๋งนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพาลูกค้าดูปิกอัพก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดู X Series กันคันนี้นะครับ Isuzu D-Max All New X Series นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับหรือปี ห้าหก นะครับราคาเดิมนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เดือนนี้เราจัดโปรนะครับคืนทุนให้ลูกค้านะครับฉลองยอดขายเดือนที่แล้วนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดคันนะครับเหลือแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้ส่วนลดไปแล้วนะครับ สี่หมื่น บาทนะครับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับย้ำอีกทีนะครับจัดได้เลยแปดสิบสี่เดือนนะครับไม่เกิน แปดพันสองร้อย บาทนะครับหรือลูกค้าท่านใดที่ไม่มีเครดิตไม่ต้องตกใจนะครับทักเข้ามาเลยนะครับเรามีทุกเงื่อนไขนะครับเราจัดให้ท่านได้หมดนะครับสำหรับที่เต็นท์สมยงคาร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันนิดนึงนะครับสำหรับ Isuzu D-Max All New X Series ปี สองพันสิบสาม หรือปี ห้าหก นะครับตัวนี้นะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับพวงมาลัย power เกียร์ธรรมดาห้า สปีดนะครับตัวนี้เบาะผ้าเดิมโรงงานเลยนะครับตัวนี้เป็น X Series เดิมโรงงานเลยนะครับตัวนี้นะครับชุดเครื่องเสียงเดิมโรงงานเลยนะครับตัวนี้รองรับได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับต่อสาย อาร์ค ยู เอส บี นะครับหรือว่าจะเป็น Bluetooth นะครับต่อได้หมดเลยนะครับตัวนี้ออปชั่นครบแน่นอนนะครับสำหรับ Isuzu D-Max All New X Series สองจุดห้า คันนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับตัวนี้จำทะเบียนไว้เลยนะครับ สี่หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ X Series สีขาวคันนี้ท่านมีสิทธิ์เป็นเจ้าของทุกคนนะครับดูนะครับดูสภาพภายในนะครับตัวนี้สวยไม่มีที่ติเลยนะครับท่านใดที่มองหาอยู่นะครับส่วนลดท่านได้แน่นอนนะครับ สี่หมื่น บาทนะครับคันนี้นะครับถึงจะไม่ได้เป็นตัวเงินนะครับแต่ค่างวดท่านลดไปแล้วนะครับแปดร้อยบาทนะครับคันนี้จากเดิมๆนะครับเราขายอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซึ่งค่างวดนะครับอยู่ประมาณ เก้าพันสองร้อย บาทนะครับตัวนี้เหลือไม่เกินนะครับ แปดพันสี่ร้อย บาทนะครับคันนี้ท่านสนใจนะครับ inbox เข้ามาเลยนะครับที่เพจบจกสมยงคาร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูตัวต่อมาเลยนะครับซึ่งที่จะพาให้ดูนะครับตัวนี้นะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ ซึ่งเป็นรถปีใหม่ๆเลยนะครับสำหรับเชฟโรเลตโคโลราโด New X Cab นะครับที่น้องบียืนอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ตัวนี้นะครับสีน้ำเงินคันนี้นะครับเป็นเชฟโรเลตโคโลราโด New X Cab นะครับคันนี้ซึ่งคันนี้นะครับทะเบียนนะครับหนึ่งสี่สองเก้านะครับคันนี้ทางเต็นท์ก็จัดโปรให้ท่านนะครับลดไปเลยนะครับคันนี้ลดไป สี่หมื่น บาทเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับเออรถโทษทีนะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับหรือปี หกสิบเอ็ด นะครับคันนี้อ่าคันนี้นะครับราคาเดิมนะครับเราจัดอยู่นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาเดิมนะครับ เดือนนี้ท่านมานะครับท่านได้เลยนะครับ ส่วนลดนะครับ สี่หมื่น บาท เหลือแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทใช่ไหมครับน้อง
ใช่ค่ะ
อ่าคันนี้นะครับซึ่งค่างวดท่านลดลงมาแล้วนะครับแปดร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับจัดได้ถึง แปดสิบสี่ เดือนหรือ เจ็ด ปีนะครับ ตัวนี้ส่งสบายๆเลยนะครับ ตัวนี้ส่งไม่เกิน เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับ ได้ค่าจัดค่าโอนต่อภาษีพรบนะครับ ประกันภัยนะครับ ท่านได้ครบเลย และตัวนี้นะครับเราจัดส่งให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม็กเวลนะครับขอบ สิบแปด ยางใหม่นะครับ เต็มดอกเลยนะครับ สี่ เส้นเลยนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ ปี หกสิบเอ็ด นะครับ หรือตัวนี้จดทะเบียนปี สิบเก้า นะครับ หรือปี หกสิบสอง นะครับ ซึ่งเป็นรถที่ใหม่มากๆเลยนะครับ ใหม่น้อยมากนะครับ คันนี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับ inbox กันเข้ามาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราจัดโปรให้ท่านนะครับ คืนทุนลูกค้าแน่นอนนะครับ เพราะเต็นท์สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะครับ การันตีด้วยยอดขายเลยนะครับ เดือนที่แล้วนะครับ กดไป หนึ่งร้อยเจ็ด คันนะครับ เอาไปเลยนะครับ คันนี้ สี่หมื่น บาทนะครับ ลดไปเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ inbox กันเข้ามาเยอะๆนะครับ ออกลุกได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรพนักงานนะครับเดี๋ยวน้องสวยๆเนี่ยมายืนนี่นี่ อาชีพเกษตรกร พนักงานทั่วไปนะครับ เป็นพนักงานรับเงินสดหรือว่ารับเงินผ่านบัญชีนะครับ หรือว่าข้าราชการนะครับ หรือว่าท่านจะเลี้ยงสัตว์นะครับ สามารถยื่นกู้ได้หมดนะครับสำหรับเต็นท์สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะครับ เงื่อนไขไม่ยุ่งยากนะครับ ตัวนี้นะครับทางเต็นท์ของเรานะครับ แค่ inbox เข้ามานะครับ อยากได้รถรุ่นไหนนะครับ ปรึกษาเลยนะครับ ทีมขายของเรามีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนเลยนะครับ ไม่ต้องรอคิวนะครับ ได้ทุกคนได้ทุกคนแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเชฟโรเลตโคโลราโดปี สิบแปด นะครับ คันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว แอล ที นะครับ ซึ่งเป็นตัวรองท็อปนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันนิดนึงนะครับ สภาพดูนะครับ ภายนอกภายในไม่มีที่ติเลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวน้องบีเปิดให้ดูเลยครับ ตัวนี้สวยๆ เอ๊ะเราชื่อน้องบีใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวน้องบีน้องบีมาดูนะครับ ตรงนี้ว่าอ่าตัวนี้ option เรามีอะไรบ้างนะครับอ่าสำหรับคันนี้นะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับ ตัวนี้บอกไว้ก่อนนะครับเป็นเชฟโรเลตโคโลราโด New X Cab นะครับ ตัวนี้ปี สิบแปด หกสิบเอ็ด นะครับ จดทะเบียนปี สิบเก้า หกสิบสอง นะครับ ราคาเดิมนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ จัดโปรเอาไปเลย สี่หมื่น บาทนะครับ เหลือ สามแส นห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้แปดสิบสี่เดือนนะครับ เจ็ดพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับมาดูออปชั่นนะครับมาดูออปชั่นกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับพวงมาลัย power นะครับและยังมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยนะครับตัวนี้ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้หก speed นะครับสำหรับชุดเครื่องเสียงนะครับรองรับได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี อาร์ Bluetooth นะครับ ยู เอส บี นะครับต่อสาย AUX หรือว่า ออปชั่นไหนนะครับที่ท่านต้องการนะครับเดี๋ยวทางเต็นท์ของเราจะดูให้นะครับทางทีมขายนะครับจะแจ้งให้ท่านทราบนะครับแต่บอกได้เลยนะครับว่าออปชั่นคันนี้เต็มนะครับเต็มมากๆเลยนะครับซึ่งห้องโดยสารนะครับดูนะครับสะอาดสะอ้านนะครับเป็นเดิมๆโรงงานหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับตัวนี้สีเทาตัดกับสีดำนะครับเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานเลยนะครับซึ่งยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับท่านใดที่มองหารถเดิมๆบ้านๆนะครับไมล์น้อยๆนะครับราคาเบาๆนะครับคุณภาพดีๆนะครับ inbox กันเข้ามาเยอะๆนะครับเชฟโรเลตคันนี้สวยแน่นอนนะครับท่านใดได้เป็นเจ้าของคุ้มเกินคุ้มครับท่าน
อยากได้กระบะผ่อนห้าพันต้นๆค่ะฟรี
อ่ามีครับกระบะผ่อน ห้าพัน ต้นๆเราก็มีนะครับบอกแล้วว่าเต็นท์สมยงคาร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับมีรถทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับมีทุกราคามีทุกสีนะครับท่านไม่ชอบสีไหนก็เอาสีนั้นนะครับมันมีหมดเลยนะครับหรือว่าอยากได้แบรนด์ไหนนะครับอยากได้รุ่นไหนนะครับ inbox เข้ามาถามไถ่กับทีมขายออนไลน์ของเรานะครับซึ่งทางเต็นท์สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะครับมีทีมขายออนไลน์นะครับรอรับเรื่องท่านนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับท่านอยากได้รุ่นไหนแบรนด์ไหนนะครับมีกำลังส่งเดือนเท่าไหร่ประกอบอาชีพอะไรนะครับมีรายได้เท่าไหร่นะครับไม่ใช่ปัญหาตรงนั้นแค่ท่าน inbox เข้ามานะครับท่านได้รถใช้แน่นอนนะครับสำหรับเต็นท์สมยงคาร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับซึ่งมีอยู่สองสาขาเลยนะครับ สาขาแรกนะครับสำนักงานใหญ่นะครับตั้งอยู่ที่ถนนชยางกูลนะครับทางออกไปอำนาจเจริญนะครับอยู่กมที่หกให้สังเกตง่ายๆนะครับอยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตทบ้านด้ามพล้านะครับหรือท่านใดที่มาไม่ถูกนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ inbox เข้ามาที่เพจบจกสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับอีกสาขาหนึ่งนะครับสาขาที่สองนะครับอยู่ตั้งอยู่ถนนอุบลตการนะครับอยู่ติดกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุบลนะครับหรือเขาเรียกว่าแยกโนนหงทองนะครับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับมาไม่ถูกนะครับหรือว่าอยากได้รถนะครับไม่มีที่ปรึกษานะครับ inbox เข้ามาเลยนะครับเราจะมีทีมขายออนไลน์นะครับรอรับเรื่องท่านนะครับเดี๋ยวเขาจะส่งเรื่องให้ทีมขายนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนตำบลใดนะครับในประเทศไทยนะครับเราสามารถจัดทำสัญญาให้ท่านนะครับได้ทั่วประเทศจัดรถให้ท่านส่งรถได้ทั่วไทยเลยนะครับท่านไม่ต้องกังวลนะครับสั่งเหมือนสั่งอาหารกินเลยนะครับตัวนี้ถ้าท่านนะครับตัวนี้ให้มั่นใจได้เลยนะครับว่าเต็นท์สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะครับมีบริการหลังการขายให้ท่านเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบริการช่วยเหลือเหตุฉุกเฉินบนท้องถนนนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเต็มเลยครับหนึ่งปีท่านใดนะครับที่อยากได้รถที่นี่นะครับมีคนดูแลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแน่ครับหนึ่งปีนะครับแล้วก็ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยากได้รถนะครับยังไม่มี ข้อมูลรถนะครับท่านเข้าไปที่เพจบจกสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับหรือเข้าไปที่ YouTube นะครับซึ่งทางเต็นท์ของเรานะครับมี YouTube นะครับท่านอยากดูรถรุ่นไหนนะครับซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่รีวิวให้ท่านดูนะครับได้ข้อมูลชัดเจนแน่นอนนะครับในการออกรถนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูตัวต่อมาเลยนะครับเดี๋ยวน้องบีอ่ามายืนเลยนะครับตัวนี้ เป็น Toyota Hilux Revo นะครับคันนี้ซึ่งเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับหรือปี ห้าเก้า นะครับตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก หรือปี ห้าเก้า นะครับเป็น Toyota Hilux Revo ตัว J นะครับตัวนี้เราจัดทรงไว้ท่านเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าหล่อนะครับตัวนี้นะครับออกไปนะครับมีเสานั่งแน่นอนนะครับคันนี้นะครับถ้าไปออกที่อื่นนะครับไม่ได้หน้าหล่อนะครับตัวนี้เราจัดให้ท่านฟรีเลยนะครับกับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปีใหม่ๆไม่น้อยๆนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะพาดูห้องเครื่องนะครับและห้องโดยสารนะครับใจเย็นๆนะครับตัวนี้เดี๋ยวมาดูหน้าหล่อกันหน่อยนะครับตัวนี้ถ้าไปซื้อที่อื่นนะครับตัวนี้ท่านจะไม่ได้หน้าหล่อนะครับกับราคานี้นะครับ Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับตัว J นะครับสวยมากๆเลยนะครับตัวนี้เราจัดทรงไว้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแม็กเวลนะครับขอบสิบแปดยางใหม่เลยครับสี่เส้นเลยนะครับเปิดห้องอ่าโอเค อ่าเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Revo ตัว J นะครับปี สองพันสิบหก นะครับหรือปี ห้าเก้า นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ สองจุดห้า นะครับตัวนี้ และตัวนี้ที่สำคัญนะครับมีระบบช่วยเบรก เอ บี เอส อย่างที่น้องบีนะครับชี้ให้ดูนะครับตัวนี้เบรก เอ บี เอส ช่วยอะไรท่านได้นะครับมีประโยชน์อะไรนะครับรถคันนี้นะครับวิ่งไปนะครับ ถ้าท่านเบรกนะครับล้อล้อจะไม่ล็อกนะครับคันนี้ท่านได้ไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบรก เอ บี เอส นะครับตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า ซึ่งยังนะครับน็อตเออ สองจุดสี่ โทษทีครับน็อตแต่ละตัวนะครับเดี๋ยวให้ ไอ ที เราถ่ายให้ดูเลยนะครับยังไม่มีการขยับเลยนะครับถ้าท่านใดที่มองหารถที่คุณภาพดีๆนะครับราคาเบาๆนะครับซึ่งตัวนี้นะครับมอกเอยแผ่นเพจเอยนะครับยังเดิมๆหมดเลยนะครับตัวนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับแค่เราจัดทรงล้อกับแบกไว้ท่านแค่นั้นเองนะครับดูนะครับสวยมากๆเลยนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo ปี สองพันสิบหก หรือปี ห้าเก้า นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวมาดูห้องโดยสารนะครับว่าสวยกริบแค่ไหนนะครับ ดูใหม่นิดนึง อ่าสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Revo นะครับปี สิบหก นะครับเป็นซึ่งเป็นตัว J นะครับแต่ออปชั่นไม่ J เลยนะครับตัวนี้นะครับมาดูนะครับตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับพวงมาลัย power นะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัย power มี Airbag นะครับคู่หน้าเลยนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับเบาะผ้าเดิมโรงงานเลยนะครับห้องโดยสารยังสะอาดกริบเลยนะครับคันนี้เดิมๆเลยนะครับไม่มีที่ติไม่มีริ้วรอยเลยนะครับซึ่งคันนี้นะครับไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับท่านใดที่มองหาอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับ Toyota Hilux Revo นะครับดูนะครับดูนะครับภายในห้องโดยสารนะครับไม่มีที่ติไม่มีริ้วรอยเลยนะครับท่านใดที่มองหาอยู่นะครับ Toyota Hilux Revo ตัว J นะครับปี สิบหก นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับตัวนี้ซึ่งสภาพเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคันนี้กับราคาเพียงแค่ สาม แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่งเบื้องต้นนะครับไม่เกิน เจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับท่านได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนต่อภาษีพรบประกันภัยนะครับและบริการช่วยเหลือเหตุฉุกเฉินบนท้องถนนนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเต็มนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ inbox กันเข้ามาเยอะๆนะครับสำหรับเต็นท์สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะครับยินดีรับใช้และเต็มใจบริการนะครับอ่าเดี๋ยว รอบบ่ายนะครับเดี๋ยวรอบบ่ายจะมีท่านที่ทักเข้ามานะครับเมื่อกี้อยากดูรถเก๋งผ่อนสบายๆนะครับซึ่งรถของเรานะครับมีทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับนำเข้ามาเยอะมากนะครับสองสาขาเรามีในสต็อกไม่ต่ำกว่าสามร้อยคันเลยนะครับอยากได้รุ่นไหนแบรนด์ไหนมีกำลังส่งเดือนเท่าไหร่อาชีพอะไรนะครับมีรายได้เท่าไหร่นะครับความฝันท่านเป็นจริงแน่นอนนะครับ inbox เข้ามาเลยนะครับสำหรับผมวันนี้นะครับและน้อง
บีค่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้เราขออนุญาตลาท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอบบ่ายจะมีไลฟ์สดให้ท่านดูนะครับชอบรุ่นไหนแบรนด์ไหนนะครับถ้าเข้ากันมาเยอะๆนะครับได้รถใช้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผ่านทุกคันช่วยดันทุกเคสครับอ่าสำหรับผมและน้องบีนะครับวันนี้กราบขออนุญาตลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ